สวัสดีครับ วันนี้เสน่ห์ท่องเที่ยวอยู่ที่อนุสรณ์สถานวีรกรรมทุ่งสำริดจังหวัดนครราชสีมานะครับ สถานที่นี้นี่เองนะครับที่เป็นสถานที่เกิดวีรกรรมครั้งสำคัญนะครับ ในการที่คุณย่าโมและย่าเหลือนะครับ นำชาวบ้าน ที่ถูกกวาดต้อนจากเจ้าอนุวงศ์นะครับ ในครั้งสมัยกบฏเจ้าอนุวงศ์เมื่อสมัยรัชกาลที่สาม เมื่อคุณย่าโม ย่าเหลือและชาวบ้านชาวโคราชถูกกวาดต้อนมาถึงที่ทุ่งสำริดนี้นะครับ ก็ได้เกิดวีรกรรมขึ้นก็คือได้ทำการสู้รบกับทหารชาวลาวนะครับ จนสามารถเอาชนะศึกเจ้าอนุวงศ์ในครั้งนั้นได้ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็คืออนุสรณ์สถานวีรกรรมทุ่งสำริดนี่เองครับ
ทุ่งสำริดในปัจจุบันตั้งอยู่ในตำบลสำริด อำเภอพิมาย ห่างจากอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีในตัวเมืองนครราชสีมาประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร พื้นที่มีลักษณะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ เป็นทุ่งนาเป็นส่วนใหญ่ บริเวณตัวเมืองในปัจจุบันมีแม่น้ำมูลไหลผ่าน จากภาพมุมสูงเราจะเห็นนะครับว่าพื้นที่ทุ่งสำริดในปัจจุบันมีสภาพเป็นทุ่งนาเกือบทั้งหมดกว้างไกลสุดลูกหูลูกตานะครับ แล้วก็จะมองเห็นตัวเมืองที่มีบ้านเรือนอยู่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ อยู่ไกลๆทางด้านขวามือนะครับ สำหรับเหตุการณ์วีรกรรมทุ่งสำริดนั้นเกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเก้า หรือเกือบ สองร้อย ปีมาแล้ว ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่สาม เจ้าอนุวงศ์บุตรเจ้าสิริบุญสารผู้ครองกรุงศรีสัตนาคณหุตล้านช้างและเวียงจันทร์ซึ่งเป็นเมืองขึ้นของไทยต้องการเป็นเอกราชจึงก่อเป็นกบฏยกทัพจะมาตีกรุงเทพ เจ้าเมืองอนุวงศ์ใช้อุบายหลอกลวงเจ้าเมืองตามรายทางโดยปลอมท้องตราพระราชสีห์ว่าไทยขอให้เจ้าอนุวงศ์ยกทัพมาช่วยรบกับอังกฤษ ซึ่งยกทัพเรือจะมาตีกรุงเทพจึงไม่มีผู้ใดขัดขวาง วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เจ้าอนุวงศ์ยกทัพมาถึงเมืองนครราชสีมา ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่าน และมีความอุดมสมบูรณ์ ในขณะที่เจ้าพระยามหานครราชสีมาไม่อยู่ และพระยาปลัดเมืองนครราชสีมา ไปราชการยังเมืองขุดขัน เมื่อกองทัพเจ้าอนุวงศ์มาถึงจึงยึดเมืองยึดทรัพย์สิน และให้เพียรามพิชัยหรือพระยารามพิชัย กวาดต้อนชาวเมืองไปเป็นเชลยศึก เดินทางกลับไปยังเวียงจันทร์ ส่วนเจ้าอนุวงศ์เดินทัพต่อไปยังสระบุรีเพื่อเข้ากรุงเทพ ในบรรดาเชลยศึกมีคุณหญิงโมรวมอยู่ด้วย คุณหญิงโมเป็นหญิงที่ฉลาดหลักแหลม รู้ทันว่าถูกเจ้าอนุวงศ์หลอกลวง คุณหญิงโมจึงได้ออกอุบายให้ทหารเวียงจันทร์ตายใจ โดยใช้หญิงไทยที่ถูกต้อนเป็นเชลยยั่วยวน หน่วงเหนี่ยวทหารให้เดินทัพช้าลง วางแผนให้พวกผู้หญิงหลอกขอมีด จอบ เสียม มาใช้ซ่อมเกวียนและทำอาหาร แท้จริงแล้วกลับนำมีดจอบเสียมนั้น มาลอบตัดไม้เป็นอาวุธแอบซ่อนไว้ ระหว่างพักอยู่ที่ทุ่งสำริด ครั้นถึงในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเก้า สบโอกาสเหมาะ คุณหญิงโมร่วมกับนางสาวบุญเหลือ และหลวงณรงค์สงคราม หัวหน้าชาวเมือง ได้ใช้กลอุบายโดยให้ชาวเมืองเลี้ยงสุราอาหาร แก่ทหารลาวที่ควบคุมตัวมา เมื่อทหารของเจ้าอนุวงศ์หลงกล กินเหล้าเมายาจนขาดสติ กำลังชาวโคราชที่ทุ่งสำริดทั้งชายและหญิง ก็แย่งอาวุธโจมตีเข่นฆ่าทหารลาวจนล้มตายเป็นจำนวนมาก และในเหตุการณ์ครั้งนั้น นางสาวบุญเหลือได้เสียสละพลีชีพด้วยการนำไม้ฟืนจากกองไฟ วิ่งหลอกล่อทหารตรงไปยังกองเกวียน กระสุนดินประสิวของกองทัพทหารลาว จนเกิดการระเบิด แสงเพลิงแดงฉานไปทั่วท้องทุ่งสำริด ด้วยการตัดสินใจอย่างห้าวหาญเด็ดเดี่ยวในวีรกรรมครั้งนี้ของนางสาวบุญเหลือ ยังคงประทับแน่นอยู่ในความทรงจำของลูกหลานชาวนครราชสีมา มิรู้ลืม
ครับ ถ้าสังเกตดูที่อนุสาวรีย์นะครับ จะสังเกตเห็นว่าท่านวีรสตรีที่ถือคบเพลิงนะครับ ก็คือย่าเหลือนะครับ ส่วนท่านที่ยืนอยู่บนเนินตรงกลางนะครับ นั่นก็คือย่าโมนะครับ แล้วก็แวดล้อมไปด้วยเหล่าวีรสตรี แล้วก็ชาวบ้านชาวโคราชนะครับ ที่ทำสงครามในครั้งนั้นครับ ครับ และที่อนุสรณ์สถานแห่งนี้นะครับ ยังเป็นที่ตั้งของศาลสถิต ดวงวิญญาณคุณย่าบุญเหลือ และวีรชนชาวโคราชที่ร่วมในสงครามครั้งนั้นอีกด้วยครับ
หากท่านมีโอกาสมาเที่ยวเมืองพิมาย อย่าลืมแวะมาเที่ยวชมอนุสรณ์สถานแห่งนี้ เพื่อร่วมรำลึกถึงวีรกรรมอันห้าวหาญของบรรพบุรุษไทย ในคลิปต่อไปเสน่ห์ท่องเที่ยวจะพาไปเยี่ยมชมสถานที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณย่าโม จะเป็นที่ไหนบ้าง โปรดติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเสน่ห์ท่องเที่ยว และเพื่อไม่ให้พลาดติดตามตอนใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ